ซีรีส์เรื่อง Song of Youth เป็นซีรีส์แนวจีน costume โบราณ comedy หากว่าใครยังไม่ได้ดูตัวอย่างก็ไปค้นหาดูกันได้นะครับ ส่วนนักแสดงก็มีไป๋ลู่รับบทเป็นหลินเส้าฉุน หวังอี้เจ๋อรับบทเป็นซุนหวีโหล คนที่มาเขียนบทเรื่องนี้ก็คือหวีเจิ้ง เป็นนักเขียนบทซีรีส์ชื่อดัง แต่ปกติแล้วเขาจะเขียนบทซีรีส์แนวดราม่าเข้มข้น คราวนี้แหวกแนวมาเขียนแนว comedy เป็นเรื่องแรกก็ต้องรอดูว่าจะยังไง พล็อตเรื่องซีรีส์ก็จะอยู่ในสมัยราชวงศ์หมิง ที่มีฮ่องเต้เฉินหลงครองบัลลังก์อยู่ ครอบครัวของหลินเส้าฉุนถูกทำลายหลังจากที่พ่อของนางถูกใส่ร้ายว่าทุจริตคอร์รัปชัน หลินเส้าฉุนจึงไปศึกษาเล่าเรียนและฝึกทักษะทุกประเภท รวมทั้งร้องรำทำเพลงด้วย ในขณะที่นางกำลังแสดงความสามารถอยู่นั้น นางก็ได้พบกับคุณชายหล่อรวย perfect ซุนหวีโหล ทั้งคู่ตกหลุมรักกัน ด้วยความช่วยเหลือของซุนหวีโหลทำให้หลินเส้าฉุนปลอมตัวเป็นชาย และเข้าร่วมสอบจองหวน ภายในปีเดียวกัน หลินเส้าฉุนเริ่มทำธุรกิจและกลายเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ หลินเส้าฉุนและซุนหวีโหลแต่งงานกัน หลินเส้าฉุนช่วยเป็นคนกลางและสื่อกลางสร้างความสัมพันธ์อันดีในครอบครัวของสามี และช่วยแก้วิกฤตทุกรูปแบบให้กับครอบครัวสามี ทุกคนในตระกูลต่างก็รักนาง แต่เมื่อความจริงปรากฏว่าคนที่ทำให้ครอบครัวของเธอต้องถูกทำลาย พ่อต้องตายไปก็คือซุนซวิน พ่อของสามีของนางนั่นเอง ในนามของความยุติธรรมหลินเส้าฉุนเลือกความถูกต้องและชอบธรรม นั่นก็หมายความว่านางเอกตัดสินใจหย่าออกจากตระกูลฉุน เพื่อจะดำเนินการตามกฎหมายกับซุนชวินพ่อสามี สมัยก่อนผู้หญิงที่หย่าออกจากครอบครัวสามีนี้เป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับ ก็ต้องรอดูว่าซีรีส์จะถ่ายทอดออกมายังไงนะครับ เท่าที่ดูจากพล็อตเรื่องแล้วเนี่ย มันไม่น่าจะ comedy เลยนะครับ มันน่าจะไปทางแนวดราม่าซะมากกว่านะครับ แต่ยังไงก็ต้องรอดูซีรีส์กันนะครับ ว่ามันออกมาแนวไหนกันแน่ ก็ไม่ทราบว่า on air หรือยังนะครับ ถ้าใครทราบก็บอกด้วยนะครับ แต่ว่าเท่าที่ดูตัวอย่างนี่ก็ตลกเหมือนกันนะครับ แต่ถึงยังไงก็ต้องไปดูซีรีส์กันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีพอประมาณนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ